อันนี้ละพ่อแม่เอ๋ย เอาบุญนำทำสร้างเป็นหนทางให้ถึงฝั่ง เป็นบุญหยังหากเฮ็ดได้หวังได้เกิดแก่บุญ หวังเป็นทุนไปทางหน้าทางทานศีลภาวนา หาบุญไว้สร้างก่อ มีบุญหลายได้พบพ้อขอเฮานั้นอย่าห่างไกล บุญที่นำพาให้เฮาทั้งหลายได้อบอุ่น เฮาจะจุนสืบสร้าง สะสมไว้ให้อิ่มเต็ม เริ่มจากทานคืออันให้เฮาเข้าใจจังใดแน่ ทั้งพ่อแม่พี่น้องของอันนั้นแม่นจังใด ทานของดีที่หาได้ของสำคัญเปิ้นก็ว่า บริสุทธิ์นั้นมีมา บ่เบียดเบียนผู้อื่นเจ้า เอามาให้ดอกแม่นทาน เอ้ย ถึงบ่หลายเหลือล้นของคนจนทุกข์ยาก หากเป็นบุญแท้แท้สละได้แก่บุญ